เอามาดู 5G กันต่อ อยู่กับ 5G กันต่อนะครับ อยู่ Hitachi ZX200 ตัวนี้ ZX200 5G นะครับตัวล่าสุดนะครับตัวนี้มีกล้องหลัง บุ้งกีก็ดูแล้วครับบุ้งกี อยู่ประมาณ1 คิว ตัวนี้ ช่วงล่าง80นะครับผม ใบแท็ก80 carrier 7ตัว carrier 2ตัว roller 7ตัวนะครับ ด้านบน ของแผ่น track นะครับด้านล่างของแผ่น track นะครับเขาจะเรียกว่า carrier แต่ข้างล่างสุดนะครับเขาจะเรียกว่า roller นะครับ ส่วน sprocket ครับก็จะมีสเตอร์นะครับก็เหมือนกับสเตอร์มอเตอร์ไซค์นะครับด้านหน้าเห็นไหมแต่ข้างหลังน่าจะเป็น roller นะครับ ตักดินใส่ดำหลง FN 2570 speed ฟูโซ เป็นงานทำถนนนะครับ ดินช่วงนี้ก็ค่อนข้างหายาก เพราะว่าเป็นหน้าฝน ใส่ดินก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับใส่ประมาณ7 ตักนะครับเพราะว่า บุ้งกีใหญ่ แล้วก็ดินเป็นดินเปียกนะครับ ถ้าเป็นดินแห้งแล้วอัดเต็มกล่องเลยแล้วก็ไม่เป็นไร นะครับ ตัวนี้น้ำหนักก็อยู่ประมาณ21 ตันครึ่งนะครับตัวนี้ สำหรับค่าย Hitachi ตัวรองใส่ ไทเรียก็จะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ก็จะทำมาค่อนข้างดีนะครับ ไปเต็มแล้ว ป๋าว่าไง ไม่เอาแล้ว มาดูหลงออกตัวหน่อย
นี่ถือว่าโอเคเลยเนี่ย
เอา แต่เนาะ
ไปเจออยู่บ้านวังคุณจังก็นี่
<laughs>
โอ้ยเจอบ้านวังคุณนี่ว่ามันสุดยอด
อันนี้นี่สบายเห็นมั้ยเนี่ย
โอ้ยแก้วอันเนี้ย
แต่ว่าหกล้อยังไม่เยี่ยม
อ๋อ ว้าว
<laughs>
อันนั้นก็ได้นะผมบอก
เออ อ่ะ อันนี้ไปไม่ได้แล้ว ใครหำจูดินเราพี่น้องเอ้ย เอา เอ้ย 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 โอ้ทางมัน ดินทรายพี่น้อง โอ้จำได้แท้ไปว่าไรเนาะ ลายแห้งไงจำได้แท้ไปว่าไรนะนอนคำมันคำมันวะ
แล้ว เนี่ยผมเดี๋ยวต้อง เกม ผมต้องอยู่
อยู่ทางนั้นน้ำออกเนี่ยวันนี้ฟังคุณ
จังหวะ ไปดิ
ฟังคุณน้ำออก เอางาไม้ใส่เอาอยู่หันเงาไม้ใส่เอาว่าเป็นจังซี่
โอ้ ไม่ใช่อันตรายแล้วโรงเรียน
ผมรอแล้วไม่ได้ดอก ได้10 ล้อละ
นี่ตาย
บืนประเด็นวะแพ้รถ
การคุณแล้ว
ไปเองวะ
ผมก็จะแก้มันเนี่ย
อ๋อโอเคอ๋อ
เขารับจ้างกินไปหากินไปไป
ดูแลรถขึ้นรถจากของเลยเนาะ
เนี่ย คนไหนมาแล้วดิ
ให้ดูแลแล้ว
แล้วเขาต้องดูแลเอา อันไหนดีอันไหนไม่ดีดูแลเอา
โอ้หายากนะครับคนงานแบบนี้เท่าแกนี่
ดูแลเอาเองแล้ว
บางคนนี่ขับอย่างเดียวนะครับไม่ดูแลรถ
คนเนี่ย ขับอย่างเดียวแล้ว แต่ว่าจัง เขาเนี่ย
เอาซื้อรถจากของมาเลยดูแล
ดูแลเลย
มันพาหาเงินเนาะ
แต่ว่า กับแก
<laughs> อย่าว่ากันสิ
นี่แต่แกทำไปก่อน
อยากซ่อมอยู่ดิ
ก็ดี
โอ้แกนี่ดูแลรถดีมากนะครับไม่ใช่รถแกนะครับเป็นรถบริษัท แต่ว่าแกนี่ก็ ดูแลรถดี ก็แกบอกว่าถือว่าเป็นรถตัวเองครับ อันนี้ก็แมคโครก็ต้องมาเสียเวลามาทำทางให้ ทางกันเป็นทางดินทรายนะครับ แต่เป็นฝั่งนู้นก็ ฝั่งนู้นเนี่ยน้ำออกนะครับฝั่งนู้น มาดูการทำงานของ 5G 200 ZX 200 ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับมีกล้องหลัง ไม่แน่ใจว่ามีตัวดูดน้ำมันออโต้หรือเปล่านะครับ คนขับฝีมือนะครับคนขับ แกบดอ่าง บดทางให้อย่างดีเลย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมหรือว่ากดกระดิ่ง เผื่อมีคลิปใหม่จะได้ติดตามมาได้ทันนะครับ ช่วงล่างเต็ม ไปแท็ก80 roller 7ตัว carrier 2ตัว ปั๊ม hitachi นะครับ เป็นค่ายเดียวที่เขาเอาปั๊มตัวเองนะครับผมไม่เอาปั๊มอื่นนะครับผม โอ้แกทำให้มัน เรียบไปเลยนะครับแกทำถนน บดอัดอย่างดี เอาคลิปนี้จบที่หลงออกตัว แกทำทางให้ สุดยอดเลยนะครับก็ รถดำก็ดีใจนะครับถ้าแมคโครทำทางให้อย่างนี้นะครับ รถดำก็จะไม่สึกหรอ ถ้าแมคโครไม่ทำทางให้วิ่งอย่างเดียวนี่ก็รถดำก็ โอ้หนักใจด้วยนะครับ มาดูพี่หลงออกตัว แกบดอัดให้อย่างดีเลย ป๋าตัวนี้จักแรงนี่ ตัวนี้จักแรงนี่195บ่ หลง10 speed 195นะครับ อันนี้ ฮะ โอ้ย ว่ามีอยู่กันมาจมอ่ะ <laughs> อ่ะ ป๋าบอกว่าถ้าไม่ ทำไมจริงๆเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับนี่ ดู ช่วงล่างนะครับ ใหญ่นะครับ โอ้ แต่บดถนนให้อย่างดีเลยนะครับ มาดูความแรงของพี่หลงหน่อย ดูความแรงของพี่หลงหน่อยพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เอาใส่เกียร์ผิด <laughs> โอ้ โอ้ ยอดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ